แม่นว่าคุณนายฟังเด้อคุณอาถ้าไปทำท่านปุยวันหลังทนบนอบอยู่สดีก็อยู่สนสมท้องเป็นข้อทะเลงเรื่องเสียงเงาเงาแล้วก็ลืมบอกข่าวพ่ออีพวกผู้เฒ่าฟังเร็วจนมาโนไปพุทโธเด้อค่ะลาปีพ้นพันอายุนั่นแก่เฒ่าไกเจ้าก็เปลี่ยนแปลงขาเคยแข็งเดินได้ไปที่มารีบด่วนเดี๋ยวนี้ส่วนแตนลาพาลงคนนำความงามเป็นความเก่งเสียดายที่เด็กจะยังนมหนังของเขาหอห่มนมหน่วยอวยลุงเสียดายทรงยืนยื้อมือบึงเน่าจองตากระบ้องตัวจอบ่มีหูเรื่องหยังหูค่อยฟังเสียงแก่ที่เห็นแน่นตอนแก่นั้นเมื่อพอทำให้แห่บอกโยมร้องได้ก็บอกไกลความจำบารมีน้อยมีน้อยค่อยเดี๋ยวที่หูไปฟันก็ไปพ่อฟันนั่นเหลวตามคนที่บนไผพระยัดนั้นอยู่ไกลบอกค่อยไปหายาความจันล่านั่นแข็งอ่อนแห้งตัวล่าตัวโลค่าเก่าเกี่ยวเดี๋ยวก็เป็นคนปล่อยควายบนท้าบึงเกี่ยวเอวกุนพ้นพุ่งคนสูงเป็นคนเตี้ยเฮียทรงบ่ลันกูที่ดูเธอตรงกับบ่ได้อาศัยใหม่ซอยเฮงจิตบ่ใส่ที่ช่องแจงจำจึงก็ลืมหลงมีแต่ต้องมองเงากะวะโนข้างโบองค์พุทโธตัดแจงแกงทายเฮาห่างทางกิริเทศหายใบเสาสุนิพานสาธุเด้อทุกทางคนแกต้องแปรปุ่นมีแต่ทำความดีจังที่เอาไปได้ได้ลงไปแล้วเขาหาไฟเผาทิ้งเป่าดอกจากเขาจะแจ้งตั้งบังใบศาสนาผลถึงท่านแก่กาต้องมีหาไปสวรรค์รับประกันบ่มีตรงนรกไฟเผาความกับมีแต่รอระปังแก่วิมานทองเที่ยวทองนั้นเนื้อพ่อเทพธิดาผูดสองเพียงเกี่ยวกอมนอนสนุกเคยส้มตอนนอนน้ำเที่ยวละมื่นตกกลางคืนย่านแต่พอแย่มาน้ำหน้านอนตะบันเมจันนั่นท่านเขาต้องมีหวังถ้านั่งฟังสังกะบะโจดังบันไดเกี่ยวนี่เป็นเดียวเขาขืนทำเธอนี่เอาใจบุญกิริยาวัตถุเพิ่นบอกไว้สามบอกพอยังฟังถ้าลำไม่ต่อตั้งบังเจตนาสามย่ำเฮาทำบุญหยังจะที่เป็นบุญกาบุพเจตนาน่ะบ่ท่านทับกระดุมเสียเสียเท่าใดกะบ่ยานหันกะทวาบุญมุ่นจาละเจตนาด่วนสวยงามเวลาแจ้งความที่บ่เหี่ยวแห้งใจแก่บ่แจ้งแทนอัปปลัมปลาเจตนานี่ละทานท่านบ่เกิดกินแนงของละที่แพงปันแต่ต้องใจใจสบายได้มีแต่ใจที่ดีทำทำไปซอยคือมีละพื้นผักเราเขาเอินมาท่านท่านอาจารย์เพิ่นก็หูผู้เฮาสอนจังถ้าลาไม่ตอนหลังฟังท่องแผนทีเบ้าคนเถ่าคำฮอนตัดเป็นตอนถินไว้ในยอมบ้านว่าพวกนักปราชญ์เพิ่นก็หูหาขอประดาเว้นก็เว้นคนเฮาเห็นของท่านอาทินานั้นจะลวงของเขาไว้หลีกเป็นเว้นห่างไฟกามปากของเฮาเพิ่นกาหามย่ามเพิ่นก็มีปวดหมู่ตาว่าทั้งคนคอยพยายามเตรียมสิ้นกินเหล้ามาละเป็นมาสุราเมห้องเฮนี่ละบอนที่เกเพมางวางสินวางสินเพมางวางสิน ยามเมื่อเฮา ยังน้อยยังหนุ่ม ยังไปได้มาได้เฝ้าเฮ็ดเฝ้าทำ เฝ้ากินเฝ้าทานเฒ่าสะแลแก่สะลามาแล้วเฮ็ดอิหยังก็บ่ได้ บ่มีแห้ง มันเบิดแห้ง